รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับนักศึกษา เข้าสู่วิดีทัศน์การสอนวิชา พัฒนาอาชีพให้มีความมั่นคง ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ตอนที่ 17 บทที่ 5 เรื่อง โครงการพัฒนาอาชีพให้มีความมั่นคง หัวข้อที่ 1 การวิเคราะห์ความเป็นไปได้ของแผนการตลาด การผลิต หรือการบริการ หัวข้อที่ 2 การเขียนโครงการพัฒนาอาชีพ ขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ
สวัสดีครับนักศึกษา วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิชาพัฒนาอาชีพให้มีความมั่นคง ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ตอนที่ 17 บทที่ 5 เรื่องโครงการพัฒนาอาชีพให้มีความมั่นคง ซึ่งประกอบไปด้วยเรื่องที่ 1 การวิเคราะห์ความเป็นไปได้ของแผนการตลาด การผลิต หรือการบริการ และเรื่องที่ 2 การเขียนโครงการพัฒนาอาชีพครับ ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาให้นักศึกษาไปทำแบบทดสอบก่อนเรียนจำนวน 5 ข้อกันก่อนนะครับ
แบบทดสอบก่อนเรียน วิชาพัฒนาอาชีพให้มีความมั่นคง ข้อที่ 1 ข้อใดไม่ใช่การวิเคราะห์ความเป็นไปได้ของแผนการผลิต ก. การสรุปผลการปฏิบัติงาน ข.การออกแบบสินค้าและบริการ ค.การตัดสินใจเรื่องกำลังการผลิต ง.การวางแผนอัตรากำลังในการผลิต ข้อที่ 2 ข้อใดไม่ใช่องค์ประกอบที่ดีในการเขียนวัตถุประสงค์โครงการ ก. วัตถุประสงค์ที่ดีจะต้องสามารถทำให้บรรลุได้ ข. วัตถุประสงค์ที่ดีจะต้องมีการกำหนดรอบเวลาที่แน่นอน ค. วัตถุประสงค์ที่ดีจะต้องสามารถวัดและประเมินผลงานได้ ง. วัตถุประสงค์ที่ดีจะต้องประมาณการค่าใช้จ่ายในการจัดทำโครงการให้ชัดเจน ข้อที่ 3 ข้อใดเป็นวัตถุประสงค์การจัดทำแผนปฏิบัติการ ก.เพื่อป้องกันการทำงานล่วงเวลาของบุคลากร ข.เพื่อเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจที่จะยกเลิกโครงการ ค.เพื่อลดการขัดแย้งทางความคิดระหว่างผู้บริหารและผู้ร่วมลงทุน ง.เพื่อให้มั่นใจว่ามีแนวทางในการสร้างความสำเร็จตามที่กำหนดไว้ ข้อที่ 4 การจัดทำแผนโครงงานด้านการตลาดมีความจำเป็นต่อการพัฒนาด้านอาชีพอย่างไร ก.ปฏิบัติงานได้ตามจุดมุ่งหมาย ข.ปฏิบัติงานได้ตามแผนที่วางไว้ ค.ช่วยในการประหยัดต้นทุน ง.ช่วยในการพัฒนาอาชีพให้ประสบผลสำเร็จและมีประสิทธิภาพ ข้อที่ 5 ข้อต่อไปนี้เป็นความสำคัญของโครงการพัฒนาอาชีพ ยกเว้นข้อใด ก.สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับงาน สินค้า และผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่ ข.เสริมสร้างรายได้ หรือผลประกอบการของธุรกิจให้สูงยิ่งขึ้น ค.งบประมาณที่ใช้ในโครงการ และระบุแหล่งที่มาของงบประมาณ ง.เพิ่มคุณค่าให้กับตัวเองและหน่วยงานให้เป็นที่ยอมรับจากภายนอกมากยิ่งขึ้น
เรื่องที่ 1 การวิเคราะห์ความเป็นไปได้ของแผนการตลาดและการผลิตหรือบริการ ในการวิเคราะห์แผนการตลาดนี้ เพื่อให้เกิดความมั่นใจว่ามีตลาดหรือลูกค้าเพียงพอที่จะซื้อสินค้าของเรา และจะสามารถทำยอดขายได้ตามเป้าหมาย รวมทั้งประสบผลสำเร็จได้รับชัยชนะเหนือคู่แข่ง ความสามารถในการวิเคราะห์ขึ้นอยู่กับการวิจัยและการวิเคราะห์ตลาดเป้าหมาย และประสิทธิภาพของการทำกิจกรรมการตลาด เมื่อได้ทำการวิเคราะห์ตลาดแล้วนำมาสู่การพัฒนาในด้านการผลิต ซึ่งจะพิจารณาเรื่องความพร้อมทางปัจจัยการผลิต กระบวนการผลิตที่สนองตอบต่อปริมาณความต้องการของการตลาดครับ แผนการตลาด Marketing Plan ผู้ดำเนินธุรกิจต้องศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับการกำหนดตลาดเป้าหมายสำหรับผลิตภัณฑ์ของเรา ขนาดของตลาดใหญ่เล็กแค่ไหน การเจริญเติบโต ขยายหรือหดตัว และวิธีการโฆษณาส่งเสริมการตลาด การผลิต Production ในส่วนนี้ต้องพิจารณารายละเอียดเกี่ยวกับทำเลที่ตั้งของธุรกิจ ความใกล้ของแหล่งจำหน่ายวัตถุดิบ เพื่อนำมาพิจารณาในเรื่องของค่าขนส่ง การสนับสนุนของลูกค้าและชุมชน นอกจากนี้ยังต้องคำนึงถึงการเก็บภาษีในท้องถิ่น การจัดแบ่งเขต และการสนับสนุนของธนาคารในท้องถิ่น ทักษะแรงงานที่ต้องการ ก็ควรจะพิจารณาด้วย ปัจจัยต่างๆเหล่านี้ต้องมีการพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจดำเนินธุรกิจ โดยทำการวิเคราะห์อัตราผลค่าตอบแทน ลงทุนทั้งหมด ว่าคุ้มค่าในการลงทุนหรือไม่ ปัจจัยต่างๆเหล่านี้ต้องมีการพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจดำเนินการ โดยทำการวิเคราะห์อัตราผลตอบแทนการลงทุนว่าคุ้มค่าในการลงทุนหรือไม่ เรื่องที่ 2 การเขียนโครงการพัฒนาอาชีพ ในการพัฒนาอาชีพให้มีความมั่นคงนั้น จะต้องมีการพัฒนาออกไปอย่างต่อเนื่อง มีความจำเป็นต้องใช้ทุนเพิ่มเติม ดังนั้นจึงต้องขอรับการสนับสนุนจากภาครัฐหรือเอกชน การขอรับการสนับสนุนทุน เพื่อให้ผู้ให้ทุนได้ทราบรายละเอียดการดำเนินงาน ว่ามีผลลัพธ์เป็นอย่างไร ผลที่จะเกิดและมีผลกระทบต่อสังคมหรือชุมชนหรือไม่ มีความคุ้มค่าที่จะให้การสนับสนุนหรือไม่ ดังนั้นผู้ประกอบธุรกิจจึงมีความจำเป็นที่จะต้องมีความรู้ความเข้าใจในการเขียนโครงการ เพื่อนำเสนอขอทุน หรือเพื่อสร้างความเชื่อมั่นกับแหล่งเงินทุน ประโยชน์ของการเขียนโครงการพัฒนาอาชีพ เพื่อให้โครงการมีจุดประสงค์ เป้าหมาย และขั้นตอนการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ เสนอหน่วยงานต่างๆ ที่ให้การสนับสนุน พิจารณารายละเอียดได้อย่างชัดเจน ส่วนประกอบของโครงการพัฒนาอาชีพให้มีความมั่นคง 1. ชื่อโครงการ 2. ความสำคัญและหลักการ 3. เป้าหมายโครงการ 4. วัตถุประสงค์โครงการ 5. ผลผลิตของโครงการ 6. วิธีดำเนินงาน 7. งบประมาณดำเนินการ และ 8. ผลดำเนินโครงการ 1. การเขียนชื่อโครงการ โดยทั่วไปประกอบด้วยข้อความที่บ่งบอกว่าทำอะไร เป็นของใคร และนำเสนอใคร ตัวอย่าง โครงการขยายอาชีพเกษตรอินทรีย์ ชุมชนบ้านคลองหาด นำเสนอขอการสนับสนุนจากทางอำเภอคลองหาด 2. การเขียนความสำคัญและหลักการ เป็นส่วนที่บอกความสำคัญของการจัดโครงการและการดำเนินงานดังนี้ เรื่องที่ 1 การเขียนความสำคัญ ในการพัฒนาอาชีพให้มีความมั่นคง ควรจะเป็นสาระในเชิงธุรกิจ ซึ่งประกอบด้วย 1. เขียนที่บ่งบอกสภาวะแวดล้อมของอาชีพ เช่น สภาพที่ดิน สิ่งแวดล้อมที่ส่งเสริมการดำเนินโครงการ ผลิตผลที่เหมาะสมในการผลิต ลักษณะคุณภาพผลผลิตที่ลูกค้าต้องการ ลูกค้าเป็นใคร ส่วนแบ่งทางการตลาดเป็นอย่างไร และ 2. เขียนสรุปให้เห็นความสำคัญที่เกี่ยวข้องกับการสร้างงานสร้างรายได้ให้กับชุมชน และการมีส่วนร่วมสร้างความพอเพียง ด้านต่างๆให้กับชุมชน เรื่องที่ 2 การเขียนหลักการเพื่อบ่งบอกว่า 1. จะทำอะไรให้ใคร ตัวอย่างเช่น มุ่งเน้นผลิตผักผลไม้ ระบบเกษตรอินทรีย์ขายให้กับกลุ่มผู้รักษาสุขภาพ 2. ทำอย่างไร ตัวอย่างเช่น ให้ความสำคัญกับการประยุกต์ระบบนิเวศธรรมชาติเข้าสู่ระบบการเกษตร 3. ทำที่ไหน ตัวอย่างเช่น การดำเนินงานจะเริ่มต้นที่แปลงเกษตรของผู้ทำ แล้วส่งเสริมการเรียนรู้ขยายเครือข่ายการปลูกผักอินทรีย์ออกไป 3. การเขียนเป้าหมายโครงการ โครงสร้างของการเขียนเป้าหมายโครงการประกอบด้วย 1. ข้อความบ่งชี้ว่าทำอะไร ต้องเป็นเรื่องสำคัญ เป็นหัวเรื่องหลักของโครงการ 2. ปริมาณงาน ที่ระบุต้องมีข้อความสามารถทำได้จริง 3. ระยะเวลาสำเร็จ ต้องเหมาะสมกับปริมาณงาน และมีความเป็นไปได้จริงที่จะทำสำเร็จ ตัวอย่างการเขียนเป้าหมายโครงการ จัดตั้งครัวเรือนบ้านคลองหาดให้ทำเกษตรอินทรีย์ ครอบครัวละ 2 ไร่ จำนวน 200 ครอบครัว ให้แล้วเสร็จในเดือนพฤษภาคม 2564 4. เขียนวัตถุประสงค์โครงการ เป็นข้อความที่ขยายภาพของเป้าหมายโครงการ ให้มองเห็นภาระงานที่จะต้องทำให้สำเร็จ โดยการวิเคราะห์เป้าหมาย เพื่อกำหนดภาระงานที่ควรทำ แล้วลงมือทำภาระงานนั้นให้เกิดความสำเร็จตามเป้าหมายให้ได้ ตัวอย่างเช่น เป้าหมายที่วิเคราะห์ไว้ คือจัดตั้งครัวเรือนเกษตรอินทรีย์ 200 ครอบครัว ต่อมานำเป้าหมายมากำหนดเป็นภาระงาน จะได้ภาระงานที่ควรทำคือ 1. ฝึกอบรมศึกษาดูงาน 2. จัดการสนับสนุนการจัดตั้งระบบเกษตรอินทรีย์ และ 3. ติดตามควบคุมการดำเนินงาน เมื่อกำหนดภาระงานเสร็จแล้ว ขั้นต่อมาให้กำหนดลักษณะบ่งชี้ความสำเร็จ เช่น การจัดฝึกอบรม ลักษณะบ่งชี้ความสำเร็จ คือ สามารถเข้าใจเห็นความสำคัญอาชีพเกษตรอินทรีย์ จัดสนับสนุน ลักษณะบ่งชี้ความสำเร็จคือ สามารถดำเนินอาชีพเกษตรอินทรีย์ได้ ติดตามและพัฒนางาน ลักษณะบ่งชี้ความสำเร็จคือ อาชีพมีความมั่นคง การเขียนวัตถุประสงค์ เพื่อให้เข้าใจกระบวนการง่ายขึ้น คือให้คำนึงถึงว่าทำอะไร ให้ใคร เป็นอย่างไร จะทำให้สามารถเขียนวัตถุประสงค์ได้ง่ายขึ้น เช่น ทำอะไร วัตถุประสงค์คือ เพื่อฝึกอบรม ให้ใคร วัตถุประสงค์คือ ให้เกษตรกรบ้านคลองหาด เป็นอย่างไร วัตถุประสงค์คือ สามารถเข้าใจเห็นความสำคัญอาชีพเกษตรอินทรีย์ ตัวอย่างวัตถุประสงค์โครงการ 1. เพื่อฝึกอบรมเกษตรกรบ้านคลองหาด ให้สามารถเข้าใจเห็นความสำคัญอาชีพเกษตรอินทรีย์ได้ 2. เพื่อสนับสนุนเกษตรกรบ้านคลองหาด ให้สามารถดำเนินการประกอบอาชีพเกษตรอินทรีย์ได้ และ 3. เพื่อติดตามพัฒนาให้เกษตรกรผู้ประกอบอาชีพเกษตรอินทรีย์ มีความเข้มแข็งในอาชีพได้ 5. การเขียนผลผลิตของโครงการ การเขียนผลผลิตของโครงการ เป็นการเขียนสิ่งที่จะเกิดขึ้นจากโครงการอย่างมีเหตุมีผล ด้วยการนำวัตถุประสงค์โครงการมาวิเคราะห์กำหนดผลผลิตที่ควรจะเกิดตามตัวอย่างวัตถุประสงค์นี้ เพื่อฝึกอบรมเกษตรกรบ้านคลองหาดให้สามารถเข้าใจ เห็นความสำคัญของอาชีพเกษตรอินทรีย์ได้ จากตัวอย่างวัตถุประสงค์จะพบว่า ข้อความในวัตถุประสงค์มีใจความสำคัญอยู่2ส่วน คือ ส่วนที่ 1 ฝึกอบรมเกษตรกร และส่วนที่ 2 เข้าใจและเห็นความสำคัญของเกษตรอินทรีย์ ดังนั้นสามารถนำข้อความสำคัญในวัตถุประสงค์ มากำหนดผลผลิตที่ควรจะเกิดได้ คือ เกษตรกรที่เข้าอบรมจำนวน 60 คน มีความเข้าใจและเห็นความสำคัญของเกษตรอินทรีย์ 1. บอกวิธีการพัฒนาคุณภาพดินได้ 2. บอกวิธีการเพาะปลูกพืชในระบบเกษตรอินทรีย์ได้ 3. บอกวิธีการดูแลพืชในระบบเกษตรอินทรีย์ได้ 6. การเขียนวิธีดำเนินงาน เป็นการเขียนเรียงลำดับในแต่ละจุดประสงค์ โดยมีขั้นตอนการเขียนดังนี้ 1. นำวัตถุประสงค์และผลที่ได้ของโครงการมาเป็นตัวตั้ง 2. วิเคราะห์ผลผลิตแต่ละตัวเพื่อกำหนดกิจกรรม ขั้นตอน และวิธีการดำเนินงาน 3. ระบุเกณฑ์ชี้วัดความสำเร็จของงาน และ 4. กำหนดระยะเวลาดำเนินงานที่เป็นจริง ตัวอย่างการเขียนวิธีดำเนินงานจากวัตถุประสงค์ เพื่อฝึกอบรมเกษตรกรบ้านคลองหาดให้สามารถเข้าใจ เห็นความสำคัญของอาชีพเกษตรอินทรีย์ได้ ผลผลิต ข้อที่ 1 มีผู้ผ่านการอบรม 60 คน วิธีดำเนินงาน มีการประชาคมหมู่บ้าน ชี้แจงรับสมัครผู้สนใจเข้าร่วมโครงการ เกณฑ์ชี้วัดความสำเร็จของงาน 100% ระยะเวลา ประชาคม 2 ครั้ง ผลผลิต ข้อที่ 2 ผู้เข้าอบรมมีความรู้ ความเข้าใจ 2.1 การพัฒนาดิน 2.2 การเพาะปลูก 2.3 การดูแลพืช วิธีดำเนินงาน 1. จัดสัมมนาให้มองเห็นภาพรวมของเกษตรอินทรีย์ 2. ศึกษาดูงานไร่ทนเหนื่อยเพื่อศึกษา สังเกตคุณภาพดิน ศึกษาสังเกตวิธีการเพาะปลูก ศึกษาสังเกตวิธีการดูแลพืช 3. เปิดเวทีสัมมนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับบุคลากรของไร่ทนเหนื่อย 4. สรุปผลการศึกษา สังเกต และการสัมมนา เกณฑ์ชี้วัดความสำเร็จของงาน 1. 80% ของผู้เข้ารับการอบรม บอกวิธีการพัฒนาดินได้ 2. 80% ของผู้เข้ารับการอบรม บอกวิธีการเพาะปลูกของเกษตรอินทรีย์ได้ 3. 80% ของผู้เข้าร่วมการอบรม บอกวิธีการดูแลพืชได้ ระยะเวลา 2 วัน ผลผลิต ข้อที่ 3 เห็นความสำคัญอาชีพเกษตรอินทรีย์ วิธีดำเนินงาน ทบทวนสภาพเป็นจริงของตนเองกับประสบการณ์ที่ได้รับมาแล้ว ร่วมกันหาแนวทางของตนเอง เกณฑ์ชี้วัดความสำเร็จของงาน 80% ของผู้เข้ารับการอบรมเห็นความสำคัญของอาชีพเกษตรอินทรีย์ ระยะเวลา 2 วัน 7. การเขียนงบประมาณดำเนินงาน เป็นการกำหนดกิจกรรม ขั้นตอนดำเนินการ เพื่อวิเคราะห์ค่าใช้จ่ายในโครงการ ตัวอย่างการเขียนรายละเอียดงบประมาณ งบประมาณดำเนินการรวมทั้งสิ้น 350,000 บาท รายการจ่ายเพื่อการพัฒนาที่ดิน รายละเอียดการจ่ายประกอบด้วย ค่าจ้างไถบุกเบิก 120 ไร่ ราคาไร่ละ 500 บาท งบประมาณ 60,000 บาท ค่าจ้างไถแปร 120 ไร่ ราคาไร่ละ 300 บาท งบประมาณ 36,000 บาท และค่าเมล็ดพันธุ์ปุ๋ยพืชสด 120 ไร่ ใช้จำนวน 5 กิโลกรัม กิโลกรัมละ 20 บาท งบประมาณ 12,000 บาท 8. การเขียนผลดำเนินโครงการ เป็นการนำผลไปวิเคราะห์ว่า ถ้าการดำเนินงานเกิดผลผลิตตามที่กำหนด จะเกิดผลอะไรบ้าง และมีผลกระทบอย่างไร ตัวอย่างการเขียนผลดำเนินโครงการ หากการดำเนินการเกิดผลผลิตดังที่กำหนดไว้ จะมีผลที่เกิดขึ้นตามมา และผลกระทบดังนี้ ผลผลิต ข้อที่ 1 มีผู้ผ่านการอบรม 60 คน ผลที่เกิด โครงสร้างความรู้เกษตรเปลี่ยน ผลกระทบ เกิดชุมชนแห่งการเรียนรู้เกษตรอินทรีย์ ผลผลิต ข้อที่ 2 ผู้เข้ารับการอบรมมีความรู้ ความเข้าใจเกษตรอินทรีย์ ผลที่เกิด ความคิดของเกษตรกร ให้ความสำคัญกับการประยุกต์ใช้ ปัจจัยภายในให้มีคุณค่าสูงขึ้น ผลกระทบ การลดรายจ่ายของชุมชน ผลผลิต ข้อที่ 3 ผู้เข้ารับการอบรมเห็นความสำคัญของอาชีพเกษตรอินทรีย์ ผลที่เกิด มีการประกอบอาชีพเกษตรอินทรีย์ขึ้น ในชุมชนบ้านคลองหาดแบบขนาดใหญ่ ผลกระทบ ระบบเศรษฐกิจยกระดับเข้าสู่ความอยู่ดีมีสุข ก่อนจบการเรียนรู้ในบทที่ 5 ให้นักศึกษาทำแบบทดสอบหลังเรียนจำนวน 5 ข้อ เราไปทำกันเลยครับ
แบบทดสอบหลังเรียน วิชาพัฒนาอาชีพให้มีความมั่นคง ข้อที่ 1 ข้อใดไม่ใช่การวิเคราะห์ความเป็นไปได้ของแผนการผลิต ก. การสรุปผลการปฏิบัติงาน ข. การออกแบบสินค้าและบริการ ค. การตัดสินใจเรื่องกำลังการผลิต ง. การวางแผนอัตรากำลังในการผลิต ข้อที่ 2 ข้อใดไม่ใช่องค์ประกอบที่ดีในการเขียนวัตถุประสงค์โครงการ ก วัตถุประสงค์ที่ดีจะต้องสามารถทำให้บรรลุได้ ข วัตถุประสงค์ที่ดีจะต้องมีการกำหนดรอบเวลาที่แน่นอน ค วัตถุประสงค์ที่ดีจะต้องสามารถวัดและประเมินผลงานได้ ง วัตถุประสงค์ที่ดีจะต้องประมาณการค่าใช้จ่ายในการจัดทำโครงการให้ชัดเจน ข้อที่ 3 ข้อใดเป็นวัตถุประสงค์การจัดทำแผนปฏิบัติการ ก เพื่อป้องกันการทำงานล่วงเวลาของบุคลากร ข เพื่อเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจที่จะยกเลิกโครงการ ค เพื่อลดการขัดแย้งทางความคิดระหว่างผู้บริหารและผู้ร่วมลงทุน ง เพื่อให้มั่นใจว่ามีแนวทางในการสร้างความสำเร็จตามที่กำหนดไว้ ข้อที่ 4 การจัดทำแผนโครงงานด้านการตลาดมีความจำเป็นต่อการพัฒนาด้านอาชีพอย่างไร ก ปฏิบัติงานได้ตามจุดมุ่งหมาย ข ปฏิบัติงานได้ตามแผนที่วางไว้ ค ช่วยในการประหยัดต้นทุน ง ช่วยในการพัฒนาอาชีพให้ประสบผลสำเร็จและมีประสิทธิภาพ ข้อที่ 5 ข้อต่อไปนี้เป็นความสำคัญของโครงการพัฒนาอาชีพ ยกเว้นข้อใด ก สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับงาน สินค้า และผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่ ข เสริมสร้างรายได้ หรือผลประกอบการของธุรกิจให้สูงยิ่งขึ้น ค งบประมาณที่ใช้ในโครงการและระบุแหล่งที่มาของงบประมาณ ง เพิ่มคุณค่าให้กับตัวเองและหน่วยงานให้เป็นที่ยอมรับจากภายนอกมากยิ่งขึ้น เฉลยแบบทดสอบ ข้อที่ 1 ข้อใดไม่ใช่การวิเคราะห์ความเป็นไปได้ของการผลิต คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ข้อกอไก่ การสรุปผลการปฏิบัติงาน ข้อที่ 2 ข้อใดไม่ใช่องค์ประกอบที่ดีในการเขียนวัตถุประสงค์โครงการ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ข้ององู วัตถุประสงค์ที่ดีจะต้องประมาณการค่าใช้จ่ายในการจัดทำโครงการให้ชัด ข้อที่ 3 ข้อใดเป็นวัตถุประสงค์การจัดทำแผนปฏิบัติการ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ข้ององู เพื่อให้มั่นใจว่ามีแนวทางในการสร้างความสำเร็จตามที่กำหนดไว้ ข้อที่ 4 การจัดทำแผนงาน โครงงานด้านการตลาด มีความจำเป็นต่อการพัฒนาด้านอาชีพอย่างไร คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ข้ององู ช่วยในการพัฒนาอาชีพให้ประสบผลสำเร็จและมีประสิทธิภาพ ข้อที่ 5 ข้อต่อไปนี้เป็นความสำคัญของโครงการพัฒนาอาชีพ ยกเว้นข้อใด คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ข้อคอควาย งบประมาณที่ใช้ในโครงการและระบุแหล่งที่มาของงบประมาณ
เป็นอย่างไรบ้างคะ จากที่ได้เรียนรู้ในบทที่ 5 เรื่อง โครงการพัฒนาอาชีพให้มีความมั่นคง นักศึกษาสามารถนำความรู้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ สำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ